คำถามดี
ทำไมเขาต้องเลือกเราอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ ผมคิดว่าถ้า ทำไมถึงทุกคนถึงอยากเลือกผมใช่ไหมครับ คือหนึ่ง ผมจริงใจนะ ผมจริงใจกับทุกคนแล้วก็ ผมคิดว่าในองค์กรทุกๆองค์กรอ่ะมีคือมันเป็นเรื่องปกติอะครับที่จะมีการกระทบกระทั่งอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่คือหนึ่งผมใจเย็น ใจเย็นนะครับไม่ใช่คนใจร้อนแล้วก็ ผมคิดว่า จุดเด่นของผมเลยคือผมเป็นคนทำอะไรละเอียด แล้วก็รอบคอบมากในการตรวจ สายตา
คำถามที่พี่อยากถามก็คือว่า <laughs> โอ้ยอยากทำงานโรงพยาบาล ทีนี้ตำแหน่งงานเองก็อาจจะมีไม่เยอะในโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ทำไมพี่ถึงต้องเลือกโอเข้ามาทำงานกับพี่
ทำไมต้องเลือกหนูหนูคิดว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานค่ะหนูคิดว่าหนูมีความมุ่งมั่นถ้าหนูได้ทำอะไรแล้วหนูคิดว่าหนูอยากจะทำอย่างเต็มที่
ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้คะ
เอาจริงๆตอนแรกเลยใช่ไหมคะเพราะมันเป็นสาขาเปิดใหม่ด้วยค่ะแล้วก็ชื่อมันดูน่าสนใจก็เลยเลือกไปตอนนั้น
ชื่อน่าสนใจ
ใช่ เพราะว่าบางคนจะเข้าใจว่าทัศนมาตรหรือทัศนศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะมีความแตกต่างกันตรงนั้นก็เลยน่าสนใจตรงนี้
Let me introduce myself เหรอคะ
โอเคเอาเลย
Hello everyone. Let me introduce myself. My name is Jarumi P and I'm a fifth year student in Faculty of Allied Health Science, Department of Doctor of Optometry. Yeah. Usually, spending a lot of time with reading or exercise
อืม
and Hang out a little bit with my friends. Yeah.
ในอนาคตเหรอครับ
อันใกล้มาก
<laughs> อีก2 ปี
ใช่
เท่าที่ได้ รับการแนะแนวมา ที่ผมสนใจตอนนี้ก็จะเป็นบริษัท Contact Lens บริษัท Johnson & Johnson ครับ
มองเป้าหมายชีวิตตัวเองอย่างไรบ้างคะ
เป้าหมายในอนาคต ก็ ทำงาน ทำงานโรงพยาบาลฮะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วพอถ้าเราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งถ้าคิดที่จะเรียนต่อก็อาจจะไปเรียน
ในเรื่องอื่นๆอาจจะในเรื่องของ body language ที่ค่อนข้างจะเยอะ อาจจะต้องปรับลงตื่นเต้นเนาะที่เข้ามามือค่อนข้างที่จะนั่น
เลย
<laughs> แล้วก็การพูดอาจจะมีการแตะลิ้นที่แตะริมฝีปากนิดนึงมันจะทำให้เราเสียบุคลิกนะคะอาจจะต้องปรับตรงนี้
แต่ว่าบางทีความมุ่งมั่นที่เราแสดงออกต้องพอดี คำว่าพอดีก็คือบางครั้งเราเปิดมากเกินไปอ่ะมันทำให้ เด็กคนนี้มันเยอะไปไหม อันนี้คือเขาจะมองได้สองมุม หรือการเตรียมตัวคือ preparing เราน้อยไปนิดหนึ่งตอนที่อาจารย์บอกว่าน้องช่วยแนะนำตัวหน่อย อันนี้เราต้องเตรียมมามากกว่านี้คือ eye contact จะมีแค่บางท่าน แรกๆแต่หลังๆจะเริ่มครบหมดกระจายละแต่ช่วงเวลา ต้องมี participate กับคนที่เขาถามเราด้วย ประมาณนั้นแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับน้องปี 5 ที่ ยังไม่เคยสัมภาษณ์มาก่อน
แต่ดูหนูนี่ดูหนูแล้วหนูเพลินนะคะดูจากที่พูดเนี่ยเพลินมากเลยคือบุคลิกภาพหนูได้แล้วก็คำพูดแล้วก็การพูดเนี่ยดูยิ้มตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่ใกล้อย่างเงี้ยรู้สึกว่า <laughs> อยากคุยด้วย
น้องมีความเป็นตัวของตัวเองน้องเปิดเผยส่วน ความเป็นตัวเองออกมาได้เยอะแต่ว่าในเรื่องของการ บุคลิกภาพอะค่ะ ยังเข้าใจว่าน้องยังใหม่สำหรับการ สัมภาษณ์งานเนาะบุคลิกภาพในหลายอย่างต้องปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นการ พูดการนั่งให้ ยืดไหล่ ดูว่ามั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีของเราคืออะไรคะ
หนูคิดว่า ถ้าข้อดีในการทำงานเหรอคะหรือว่าข้อดีในตัวหนูเลย
ในตัวเราเองอะ
คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เหมือนเข้ากับคนง่ายค่ะ
แค่มีแค่นี้ จริงๆมันต้องมีหลายหลายข้อนะ <laughs> หรือมองเป็น
ข้อดี
อ่ะถ้าข้อดีไม่ได้ขอข้อจุดอ่อนของเรามีอะไรบ้างดีกว่า
หนูพูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งค่ะ
พูดไม่เก่ง
แล้วก็อาจจะมีแบบประมาทด้วย
วันนี้อาจจะต้องตื่นอาจจะตื่นเต้นเนาะปกติน่าจะคุยกับเพื่อนน่าจะคุยเก่งนะ
ประมาท
แล้วหนูไปสัมภาษณ์งานอะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะตอบได้ดีแค่ไหนในวันตอนเนี้ยแต่มันเกี่ยวกับการที่เราทำกันบ้าน
อืม ใช่ใช่ เตรียมตัวใช่การเตรียมตัว
ทำกันบ้านหมายความว่า เราต้องรู้แล้วล่ะว่าเขาจะถามอะไรบ้างจริงๆอะเอาพูดตรงๆนะคำถามมันก็จะมีวนอยู่ไม่กี่ข้อนะ
ใช่แต่แค่มันจะปรับไปเฉย
เราจะมีวนหรือไม่อย่างสมมุติว่าคำถามจุดเด่นเนี้ยจุดเด่นเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เสนอตัวเองว่าเฮ้ย
Present ตัวเอง
ถูก
เฮ้ยคุณต้องรับเราแล้วล่ะเรามีตรงเนี้ย แล้วจุดเด่นคืออะไรมันไม่ใช่การอย่างที่พี่ที่อาจารย์บอกอะค่ะว่ามันจะต้องมีการจับต้องได้
อืม ใช่มันต้องจับต้องได้
เล่าให้ฟังว่าเราอะผ่านอะไรมาจริงๆเราผ่านชีวิตมาขนาดนี้แล้วเนาะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เล่าให้ฟังได้เยอะแล้วล่ะ
อืม เมื่อกี้ฉันช่วยแล้วนะฉันช่วยแล้วนะ
และที่สำคัญคือจุดด้อยจริงๆก็ต้องตอบนะ
ถูก
เพราะว่า คือการตอบอะคนเรามันมีจุดเด่นจุดด้อยมันมีกันทั้งหมดแหละ
อืม
แต่จุดด้อยอะใบ้ให้นิดนึงว่าการตอบอะมันเป็น ต้องตอบในจุดที่พัฒนาตัวเองได้ไม่ใช่ตอบว่าโอ๊ยหนูเป็นคนตื่นสาย
อืม ใช่
โอ๊ยหนูเป็นคนขี้เกียจอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ได้ละ
อย่างเช่นบอกว่าจุดด้อยอาจจะเป็นเรื่องทักษะภาษาแต่ซึ่ง
แบบ อาจจะแบบว่าต้อง
ใช่ใช่
มี
พัฒนาตัวเองได้เดี๋ยวไปข้างหน้า
การวางแผนไว้ว่าจะพัฒนาอย่างไรอะไรเงี้ยเอ้ยตอบแล้วสวยเธอจะสวยขึ้นมาเป็น10เท่าเลย
ใช่
โอเค
พี่เสริมนิดนึงคือ
เสริมครับพี่ป๊อป
ตอนที่พูดเนี่ยเราจะชอบทำแบบ
อืมอีเสียงในเนี้ย
อย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ไม่น่ามองนะคะ ก็คือแบบอยากให้เปลี่ยนจากตรงเนี้ย <coughs> จุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคืออะไรคะ
โหเยอะเลย
อยากเป็นอะไรอยากทำอะไร
<laughs> คือ ในส่วนของตัวผมอะครับผมบอกนิดนึงก่อนนะครับว่า ผมเนี่ยตอนเนี้ยเกรดเฉลี่ยรวมอะครับผมได้ 3.70 ตลอดหลักสูตรนะครับแต่ว่า ตัวผมเนี่ยอยากทำเกี่ยวกับ คือใจเลยนะคืออยาก ในฐานะที่ภาควิชาเนี่ยมันกำลังขาดบุคลากรด้านการสอนด้วย ผมก็เลยถ้ามีโอกาส ก็อยากทำในตรงนั้นด้วยแต่ก็ถามว่าอยากทำในโรงพยาบาลไหมมันก็อยากทำคือตอนนี้มันกำลังเป็นช่วงของ ลังเลว่าอยากทำตรงไหนมากกว่ากัน
เราต้องสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรื่องไหนควรพูดเรื่องไหนไม่ควรพูด เรื่องไหนควรกล่าวถึงเรื่องไหนไม่ควรกล่าวถึงอันนี้สำคัญนะครับหรือการที่จะอย่างที่เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเป็นการเปิดเผยตัวเองมากไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอันนี้เอาวิเคราะห์กันเพื่อเป็นประโยชน์เนาะ ต่อไปเนี่ยถ้าเคนจะพูดว่าคือด้วยที่ผมได้เกรด 3.70 เนี่ยถ้าพี่เป็นองค์กรพี่จะไม่ค่อยโอเคนะ แต่เราจะต้องพูดว่าใหม่ว่า ด้วยที่ผมอาจจะเป็นคนที่มีผลการเรียนที่อยู่ในระดับดี สามารถจะต่อยอดในทางวิชาการได้ คุณปรับคำพูดใหม่ นึกออกปะแต่การที่คุณจะงั้นอ่ะคือเกรดอ่ะคุณมาใส่ในเรซูเม่ก็ได้ นึกออกปะถามว่าในเนี้ยเรซูเม่หนึ่งหน้าเนี่ยถามว่าประทับใจไหมไม่ เพราะมันไม่ได้บอกอะไรในความเป็นตัวคุณเลย
ไม่ได้บอกอะไรเลย ใช่
นึกออกไหม
นะคะแล้วตัวหนูเองอ่ะอยากทำงานทางในส่วนของเอกชนหรือราชการคะ
ณตอนนี้ของหนูหนูว่าไม่ว่าเอกชนหรือรัฐบาลหนูว่าหนูสนใจที่จะทำค่ะเพราะว่าของหนูคือหนูอยากเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองด้วย
อืม
ใช่
อืม
ตัดสินใจนะตอนนี้
ณตอนนี้
จะเลือกรัฐบาลหรือเอกชน
หนูเอาเอกชนก่อน
เพราะ
หนูต้องเก็บตังค์
แสดงว่ามองเอกชนเงินเยอะใช่ไหม
จริงๆพี่ยังติดเรื่อง เรายังแบบเคยให้คำว่าอะไรดีอะ
บุคลิกภาพ
บุคลิกเนาะมันดูเลิ่กลั่กแบบว่าเราตื่นเต้นนั่นแหละ
ผ่อนคลายเกินไป
แล้วก็มันจะมีหลุดที่เราหัวเราะบ้างที่ยังเนาะนิดหน่อย ค่ะ แต่จริงๆก็มีเรื่องแค่นี้แหละเพราะว่าจริงๆในการตอบเราตอบดีนะ
อืม
ก็แนะนำเลยค่ะเรื่องทรงผม มันดู ไม่มันไม่ professional ต้องพูดแบบนั้นเลยคือการเป็นมืออาชีพในเชิงวิชาชีพความเป็นวิชาชีพคือความน่าเชื่อถือ การที่หนูตอบคำถามแล้วตลกไปขำไปหรืออะไรเงี้ยมันดูไม่เป็นวิชาชีพที่เราจะไปแนะนำคนอื่นแล้วเราจะน่าเชื่อถือไหมคำพูดของเรามันจะต้องเป็นสิ่งที่ออกไปแล้วคนไข้ทำตาม หรือมีน้ำหนักมากพอดังนั้นคือทุกอย่างเราไปปรับเรื่องพวกนี้นิดนึง
ค่ะก็สัมภาษณ์วันนี้นะคะก็รู้สึกดีค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคือก่อนที่เราจะจบไปทำงานใช่ไหมคะเราก็จะได้มีแบบว่าประสบการณ์ที่จะได้ เคยลองสัมภาษณ์งานจะได้ ปรับปรุงตัวได้ว่าต่อไปต้องทำอะไรบ้างค่ะ
ก็คิดว่ามีประโยชน์มากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาลอง ได้รู้จัก ว่าตัวเราเนี่ยมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยอะไรยังไงครับก็นับว่าเป็นประโยชน์ครับ